อืม
คิกขุอโนเนะขนาดนี้ มือผัวฉันดำจับหูแมวฉันดำปีปีเลย <laughs> ขันหูมันให้ตรงนะป๊าป๊าเห็นหูบ่
บัดดีไซน์นี่แล้ว
เอ้ย
ดีไซน์ยังไงระบาด
อันนี้มันเป็นกึบกึบลงเนาะ ป๊าป๊าเข้ายัดเอาอย่าเอาน็อตเข้าเดี๋ยวน็อตออกดิจะเอาหัวมันเข้าไปทำไมเล่า เออ แล้วมันจะไปหมุนยังไงเราหัวมัน หัวมันออกอย่างนี้ไหม
จังว่า
เฮ้ย ยัดทีละอันติป๊าป๊า ป๊าป๊ายัดอย่างนี้แล้วป๊าป๊าจะไปเข้ายังไง ป๊าป๊าเอาออกก่อนยัดทีละข้าง เออเอาประกบนี่ อย่าเฝ้าเอายัดอันนั้นน่ะ เข้าใจบ่ป๊าป๊า เฮ้ย
โอ้ อาเอ้
มันยังอ่ะ แน่นโพดเลย
แม่น
เอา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  หักหมดแล้วป๊าป๊าก็ได้ นั่นไม่ต้องงัดแล้ว มันหลุดแล้ว
เลือกเดินไปหยิบค้อนให้ฟัง